กับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาทองคำเมื่อวานแกว่งตัวในกรอบแคบแล้วก็ปิดตลาดทรงตัวที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ อาจจะมีแรงซื้อเก็งกำไรในทองคำกลับเข้ามาบ้างหลังจากที่วันศุกร์ก็ปรับตัวลงแรงนะคะหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงาน นอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกาออกมาเพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะแล้วก็ดัชนีดาวโจนส์เนี่ย ก็ทำนิวไฮติดต่อกันหลายวันทีเดียวตอนนี้ก็เลยเหมือนมีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าไปเก็งกำไรในตลาดหุ้นมากกว่า สำหรับประเด็นที่อาจจะมีปัจจัยบวกเข้ามาบ้างนะคะประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์เมื่อวานออกมาแถลงว่าเฟดก็อาจจะยังตึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมได้เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อตอนนี้ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดดูอัตรา เงินเฟ้อนะคะที่เฟดเฝ้าดูก็คือดัชนีราคา พี ซี อี พื้นฐานเดือนล่าสุดเนี่ยอยู่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังห่างไกลจากอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายของเฟดที่ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนกองทุน เอ็กซ์ พี อาร์ ยังคงขายทองต่อเนื่องเป็นวันที่สองเมื่อวานขายออกมา ศูนย์จุดสองเจ็ด ตันก็ไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าวันศุกร์ก็ถือว่าขายออกมาเยอะทีเดียว สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามนะคะคืนนี้ก็จะมีการประกาศจำนวนตำแหน่ง ที่เปิดรับสมัครของอเมริกานะคะซึ่งตลาดประเมินและตัวเลขก็น่าจะดีขึ้นนะคะจาก ห้าจุดหกเจ็ด ล้านตำแหน่งเป็น ห้าจุดเจ็ดสี่ ล้านตำแหน่งนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ประเด็นสำคัญน่าจะเป็นการแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆนะคะที่อาจจะพูดถึงแนวโน้มนโยบายการเงินของเฟดนะคะซึ่งณตอนนี้ก็อาจจะมีการคาดการณ์สองอย่างแหละนะคะว่า ในช่วงที่เหลือของปีนี้เฟดก็อาจจะปรับดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนธันวาคมนะคะหรืออีกอันหนึ่งก็คือเฟดอาจจะไม่ปรับดอกเบี้ยเลยก็ได้นะคะณตอนนี้เห็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาดีก็เลยบอกว่าน่าจะปรับดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมณตอนนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในช่วงนี้เหมือนกันนะคะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มากระทบกับ ราคาทองคำมากมายช่วงนี้ แนวรับจะอยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์เป็นแนวต้านแข็งแกร่ง สำหรับราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกราคาสมาคมช่วงเย็นนะคะปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ก็ลดลงไป ห้าสิบ บาท กลยุทธ์การลงทุนเราแนะนำนะคะว่าก็ ถ้าเป็น Gold Future อาจจะหาจังหวะเข้าซื้อตรง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ลงทุนทองแท่งยังมองเหมือนเดิมนะคะรอให้ราคาทองคำลงมากกว่านี้ถึงจะมีกำไรนะคะก็ลงมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ก็เป็นจุดเข้าซื้อ สำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานก็ ปรับตัวลง นะคะแล้วก็ รายย่อยเป็นกลุ่มเดียวที่เข้ามาซื้อสุทธินะคะแรงเทขายก็มาจากต่างประเทศแล้วก็สถาบันนะคะขายสุทธิออกมาเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ล้านบาทแล้วก็สี่ร้อยหนึ่งล้านบาทนะคะในตลาดอนุพันธ์ หรือตลาด ทีเฟกซ์นักลงทุนต่างประเทศก็ยังคงขายในเซ็นห้าสิบฟิวเจอร์นะคะเมื่อวานมีปริมาณขายสุทธิก็คือ แปดพันเก้าร้อยสิบหก สัญญาเมื่อวานนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นดัชนีตลาดหุ้นแล้วก็ เซ็นห้าสิบสัญญาเดือนอยู่กันยายนนะคะก็ยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะแนวโน้มนับจากนี้เป็นต้นไปก็ อาจจะยังแกว่งตัวกรอบแคบแล้วก็มีแนวโน้มที่อาจจะออกตัวลงได้นะคะประเด็นที่ต้องติดตามในประเทศก็คือ ผลประกอบการไตรมาสสองของกลุ่ม Real Sector นะคะแล้วก็ถ้าเป็นปัจจัยจากต่างประเทศเนี่ยก็คงเป็นการแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆการเมืองระหว่างประเทศก็ยังเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามนะคะสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะกลับมาเกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือช่วงต้นสัปดาห์ก็จะเป็นเรื่องนะคะความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีข่าวเข้ามาแล้วนะคะ แนะนำอย่างนี้นะคะเปิดซื้อขายได้ถ้าเห็นปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันห้าร้อย จุด เก็งกำไรฝั่งซื้อสัญญาเดือนยูก็จะให้แนวรับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุด ระวังแรงเทขายนะคะที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุด ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ก็ต้องตัดขาดทุนไปค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำวันนี้นะคะตัวแรกก็คือศุภาลัยฟิวเจอร์แนะนำเปิดซื้อได้ที่ประมาณ ยี่สิบสาม บาทนะคะมองว่าตรงนี้น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือ ซี พี โอ Future นะคะก็แนะนำเก็งกำไรที่แนวรับ หกสิบเอ็ด บาทแล้วก็ให้จุดขายได้ขาดทุน หกสิบ บาทนะคะ ตัว ซี พี โอ เนี่ยนะคะ ก็ดูแล้วมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะคะหลายจากหลายวันก่อนก็ อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วนะคะก็แนะนำเปิดซื้อ ซี พี โอ Future ได้ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ